โอ้โห เอา <laughs> และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร มีอะเซโรลาเชอร์รี่ โกจิเบอร์รี่ บิลเบอร์รี่ ไลโคปีน ลูทีน แอลคาร์นิทีน ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอย่าง smooth ผิวพรรณดีขึ้นอย่างเป็นลำดับ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ @petssy coffee หรือในเพจ Facebook Petssy Coffee และใน Shopee ก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ แล้วก็ไปซื้อกันง่ายๆเด้อละเด้อบาทนี่ อ้าว ชนแก้ว Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ลุงคริสจะพาอินไว้นะคะ อินไว้ก็คือเป็นเจ้ามือนะคะ จะพามากินข้าวค่ะ ที่ร้านอะไรนะ เราไม่เคยมาเหมือนกัน
ร้านอาหารแซ่บซอย 9 ที่ 24
24 หรือ 21
At
21 นี่ค่ะ มีเนี่ยเราไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ เห็นในภาพเขาบอกว่ามีเครื่องบินสองลำนี้ อันนี้ไม่รู้ว่ามากินข้าวกันหรือเปล่าเขาบอกบรรยากาศดีมาก และข้างในเป็นสนามกอล์ฟด้วยค่ะนี่ค่ะ ที่กองบิน 21 อุ๊ยไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็คุยกับน้องทหารน้องเขาน่ารักมากเลยนะคะเขาบอกเส้นทางเรานะคะว่าเพชรซี่กับลุงคริสไม่เคยเข้ามานะคะ บรรยากาศข้างๆนี่เขาไม่ให้ถ่ายนะคะเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของทหารเขานะคะ แต่ในร้านอาหารเราสามารถถ่ายได้นะคะเขาก็บอกให้เราขี่ตรงไปนะคะ จะเจอเสาธงใหญ่ ๆนะคะใหญ่ๆพอหลังจากนั้นก็ขี่ตรงไปอีกนะคะ เจอสี่แยก พอเจอสี่แยกปุ๊บให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปประมาณ100หรือ200 เมตรนะคะ แฟนทางบ้านก็จะเป็นร้านอาหารแซบแซบอะไรนะลุงคริสแซบซอย 9นะคะแซบซอย 9ก็นี่ค่ะถึงแล้วค่ะแฟนทางบ้านร้านอาหารค่ะแซบซอย 9ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศร้านเขา ตรงนี้ไม่เป็นไรเขาบอกเขตร้านอาหารนี่ถ่ายได้ไม่เป็นไร นี่โอ้รถเยอะอะลุงคริสเฉพาะรถกอล์ฟอ้าวตรงนี้รถกอล์ฟอ๋อตรงนี้รถ จุดรับกอล์ฟนะคริสมันเขาให้เราจอดหรือเปล่านี่สโมสรเขานะนี่ร้านอาหารนะนี่หรือเปล่านี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะแฟนทางบ้านแซบซอย 9ค่ะอุ้ยบรรยากาศดีตรงนี้ก็กรีดกราดอะไรกันตีกอล์ฟได้แล้วมั้งนี่ค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูค่ะ มีดอกไม้ด้วย โอเค เดี๋ยวหาโต๊ะนั่งก่อนนะคะ อันนี้เป็นโซนห้องแอร์เลยค่ะ แฟนทางบ้านเขาให้มานั่งห้องแอร์เลยค่ะ โอ้หรูหราค่ะ ดูดีมาก เอาคิด
Private restaurant.
เออ คิดบอกว่าเหมือน
<laughs>
ใช่เรามานั่นไง ปกติเขาจะกินกันตอน ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ กินกันตอนอาหารเย็นกัน แต่เรามาช่วงบ่ายๆค่ะ ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ โอ้นี่ค่ะ เมนู อันนี้แนะนำใช่ไหมคะ เมนูอาหาร นี่ค่ะ ราคาก็ตามนี้เลยค่ะ แฟนทางบ้าน มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ โอ้โหแต่อาหารน่ากินค่ะ เห็นเขาไป search ดูในเพจ อาหารอุบลค่ะ ร้านอาหารนั่นนะคะนี่ติด top ด้วยค่ะ โอ้นี่ค่ะ
อันนี้ signature
นี่ signature เขาเลยค่ะ
Signature.
แล้วก็มีเมนูที่ลุงคิดดูด้วยค่ะ แฟนทางบ้าน เดี๋ยวป้าพี่ซี่ขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ก็ ตอนนี้ก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน อันนี้ก็คือบรรยากาศค่ะ กี้ก็ ถามน้องเขาแล้วนะคะ ว่าถ่ายได้ไหมเขาบอกถ่ายได้เลยค่ะพี่ในบริเวณนี้ถ่ายได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมีบัวด้วยค่ะ มีแกงสายบัวด้วย <laughs> เนี่ยเอามาจากนี้เลยนะคะ <laughs> นี่ยังไม่บานค่ะ บัวยังตูมอยู่เลยค่ะแฟนทางบ้าน นี่ค่ะลุงคิดก็ไปล้างมือข้างบนค่ะ ห้องน้ำเขาอยู่ชั้นบนค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะเดินรอบๆดูค่ะตรงที่เขาตีกอล์ฟกันค่ะแฟนทางบ้าน นี่ค่ะที่ป้าพี่ซี่สั่งไปอยากกินค่ะ เห็นภาพน่ากินมากกุ้งผัดสตอค่ะ ตอนแรกว่าจะสั่งนี้ค่ะ หมูผัดกะปิค่ะ ก็พอดีลุงคิดสั่งหมูสามชั้นทอดกรอบไปก็เลยแบบหยุดไว้ก่อน แล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเนี่ยค่ะปลากระพงทอดน้ำปลาบอกว่าเขาบอกไม่หวานลองเอาสูตรทางร้านก็ดูว่าอันนี้ก็เป็นน้ำยำมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็ต้มแซ่บหมูตุ๋นค่ะพอดีเขามี signature ของเขาก็คือ ต้มแซ่บเอ็นแก้ว แต่ป้าเพรชชี่ไม่กินเนื้อค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นต้มแซ่บหมูตุ๋นนี่นะคะเดี๋ยวป้าเพรชชี่กับลุงคิดจะพาโอ้โหนี่ค่ะดูกุ๊กค่ะ กุ๊กน่ารักแซ่บซอย 9นะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ บรรยากาศโดยเราเอาเครื่องดื่มมาพอดี โอเค นี่ค่ะ ไป เดินดูบรรยากาศเขาบอก น้องเขาบอกน้องเขาอนุญาตนะคะ นี่ค่ะเขาบอกมาถ่ายได้เลยพี่ช่วงเราอาหาร อู้นุ่นเขาเล่นกอล์ฟกันตรงนู้นนะคะ
Yeah, play there.
โอ้ เนี่ยนั่งดื่มกาแฟอะไรตรงนี้ได้ เครื่องดื่มเขาก็มีหลายอย่างค่ะ แฟนทางบ้าน มีหลายอย่างเอานู้นจุดเล่นกอล์ฟกันค่ะ นู่นค่ะ นู่นค่ะเห็นไหมคะ กลางร่มกันค่ะ นู่นค่ะ จุดเล่นกอล์ฟ ว้าว อันนี้จุดรับไม้กอล์ฟ อ๋อ เอาสักหวดไหมลุงคริส <laughs> ไปหวดกอล์ฟไหม You not want one ตื้มไหม
ไม่ได้
เหรอตีไม่เป็นใช่ไหมอันนี้เขามีธงอยู่
เออ
โอ้บรรยากาศดี
เป็น putting green
ใช่
เป็น
อูหญ้าแบบว่าเกรียนดีมากเลยอะ อันนี้สำหรับฝึกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
เป็น putting green
Putting green คือ Putting green คือ อะไร
There's the hole.
อ๋อ อ่า อ๋อ
There's the hole.
อ๋อ เดินไปได้ไหม
Yeah.
เดินได้เนาะอ๋อ
There's the hole,
อ่าฮะ
and then you,
วิน อันนี้คือวินตรงนี้ใช่ไหม
yeah. Yeah.
อันนี้คือจุดวินเลย
You have 18 holes. You play 18 or 9.
อ๋อเขาบอกมันจะมี18 19หลุม
And you have to put in the hole.
อันนี้คือหลุม อืม อันนู้นวันนู่นด้วย ธงตรงธงนั้นด้วย
Yeah, maybe they have the, maybe after we can have one cut.
เหรอ นู่นตรงนั้นไง อยู่ต้องไปเอาตรงนั้นในคริสเนี่ย
Huh?
ตรงนั้นอ่ะปอกกอล์ฟอ่ะ anything อ่ะ
Yeah.
เนี่ยจุดรับกอล์ฟเขาอ่ะ ลูกกงลูกกอล์ฟ ก็ขี้เกียจเดินก็ have car service
Yeah.
ถุงกอล์ฟ I think for some people dear <laughs> อย่าไป take dear for some เหรอ for some people
Check hole number 10.
เหรอ เมื่อกี้บอกเดี๋ยวไปดูหลุมที่10โอ้โห ถ้าเล่นกอล์ฟนี่นะคะ ถ้าไม่ใช้รถเนี่ย เดินเนี่ย โอ้โห ได้ออกกำลังกายขาดีมากเลยนะคะ อันนี้หลุมที่10ค่ะลุงคริสบอก
Hole number 10.
<laughs> When you say hole make I remember movie The Hell Hole <laughs> จำหนังเรื่อง The Hell Hole ค่ะ พอลุงคริสพูดเรื่องHole number 10 หลุมเบอร์10ค่ะ อ๋อ นี่ไงเขามีป้ายบอกค่ะ ลุงคริสบอกจะประมาณ18หรือ19หลุมนี่แหละค่ะ Look slender มากเลยคิด match with play golf เลยอยู่อ่ะ
Yeah.
วิอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
So this is the tee. You have to take the ball here.
อ๋อ
Okay? This is called the tee.
Golf tee
Tee is where you start. Everybody start here.
อ๋อ เริ่มตรงนี้
Or you can take the ball anywhere here on this line. From blue to blue, or you can play black if you want.
อ๋อ อ๋อ
Then you take, everybody start here.
อ๋อ จุดเริ่ม
And then
ฟิวนู่น
it's there. No, you not see it from here.
<laughs> นู่นใช่ไหม
Yeah, it's about, this is par 5. It's a long one. Okay, this is long hole. Professional.
อื ม
If you play good professional, they need 5 time.
อ๋อ
They need 5 swing. So one from here, number 1.
อืม
Then the next, number 2,
อื
number 3, number 4, and then pop in the hole.
ม อ๋อเขาบอกว่าดีที่สุดคือตีไม่เกินห้า
5. But you maybe need 15,
ป่ะ <laughs> คิด บอกว่า
and I about 12 or 13, I don't know.
ป้าเพชซี่ประมาณ15
<laughs>
or 50
Yes.
ป้าเพชซี่ประมาณ50ครั้งอ่ะ แต่เขาบอกว่าคนที่เล่นดีที่สุดก็คือตีจะไม่เกิน5ครั้งลงหลุมเลยนะคะ
Yes.
ป้าเพชซี่เนี่ย <laughs> I think I เนี่ย <laughs> 590แล้ว 590 ครั้งสละมั้ง but I don't know 590 y คืออะไร
Yard. It's in yard.
ยาร์ดคือ
Yard, American, that's American measurement.
อืม
I don't know exactly, but I think it's about 200 meter.
อ๋อ เป็นระยะ เป็นระยะนะคะ เป็นระยะทางอันนี้ นะ has
Yeah, you see, here we start here.
อ๋อ เริ่มตรงนี้
Then the first one is
เริ่มตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้มา
first fairway. They call fairways here.
แล้วก็ มาจบที่ธง
Second fairway, and then here is the hole.
โอ้โหนู่นที่ BC เนี่ยแหละตรงธงตรงนั้น
Yes, have one hole there.
เมื่อกี้นะคะที่เราเห็นกันนะ
And your target is to make it from here to the hole.
แล้วโฮมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
You not see it, it's around there. It's about 200-300 meters.
เออ คุณคิดบอกว่า นู้นเป็นตรงนู้นนู่น
It's a long one. This is a long one. Hole number 10 is a long one.
ปาดเหรอ
Yeah.
5ครั้งเหรอ คือดีที่สุด และ has six นี่ล่ะ
HS6, I don't know what's this.
แต่ว่าดีที่สุดคือ
Par 5 is some professional good players, they need 5.
5 คนที่ตีเก่งๆค่ะก็จะประมาณ5ครั้ง
Yeah.
แต่ป้าเพซี่น่าจะประมาณนี้
59.
590 ครั้ง
Yeah.
ยังไม่รู้เลยว่าหลุมที่จะนั่นอยู่ตรงไหน โอเค อาหารเราน่าจะมาแล้วแหละคริส
Yeah.
โอเค เดี๋ยวเราก็ขอกลับร้านอาหารกันก่อนนะคะ แฟนทางบ้านก็นี่แหละค่ะ ออกมาข้างนอกเราก็จะได้เห็นนู่นนี่นะคะ เมื่อแฟนทางบ้านนะคะ มาเที่ยวอุบลนะคะ ก็แวะเข้ามาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก่อนไปทางไปสนามบินเลยค่ะ ก็จะมีนะคะเขาเขียนว่ากองบินนะคะ 21 นะคะ เข้ามาเลยน้องก็จะสอบถามว่าเคยมาไหม ไม่เคยมาก็จะแนะนำดีมากค่ะ แนะนำเข้ามาในร้านเลยนะคะ เพียงแต่เขาไม่ให้ถ่ายตอนเราขับรถเข้ามาแต่บริเวณนี้ถ่ายได้เลยเขาบอกตามอัธยาศัยเลยนะคะ กลับมาถึงนะคะ อาหารก็มาแล้วโอ้โหค่ะนี่ปลากระพงปลาเพซซี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก คิดตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นต้มแซ่บ ค่ะได้ค่ะ นี่ค่ะน้ำยำเขา ส่วนอันนี้น้ำปลา นั้นดริงก์ โอ้ไหม
อร่อย
ต้ม เขาเรียกอะไรนะต้มแซ่บ นี่ค่ะ ต้มแซ่บหมูตุ๋นค่ะ
ต้มแซ่บเลย
ต้มแซ่บอร่อยใช่ไหม
หมูตุ๋นเนี่ย
หมูตุ๋น
This
ลุงคิดบอกหมูตุ่ม หมูตุ๋น โอเคค่ะแฟนทางบ้าน ป้าพี่ซี่ก็อยากกินเนี่ยค่ะปลานี้กับ ยำมะม่วงอุ้ยนี่น้ำปลาเขาแยกมาให้ต่างหากค่ะ เพราะว่า คิดกลัวไม่เห็นป้าเพชรซี่ค่ะโอเค อยากกินแบบเปรี้ยวๆกับปลา นี่คริสลอง ปลากระพงทอดน้ำปลา
ใส่ส้มตำ
เหรอไม่ใช่ส้มตำยำมะม่วง
ยำโอ้
mango salad ไง
โอ้อะไร
ใช่ บอกโอ้ไรแบบนี้ mango salad
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ อันนี้หมูกรอบค่ะ
อันนี้หมูกรอบ
นี่ค่ะแฟนทางบ้านหมูกรอบของคุณคิด
อืม
ไว้ตรงนี้เลย สีขาวทั้งนั้นเลยค่ะจานเขาเสิร์ฟมาสีขาวหมดเลย เอาปลาไหมเนี่ยปลากระพง
Try a little bit.
เอาตรงนี้ไม่น่าจะมีก้างอันนี้น่าจะนิดนึงตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวแกะปลาให้คุณคิดก่อนค่ะเพราะว่าตรงที่ไม่มีก้าง อุ้ยเหมือนแบบส่วนตัวดีมากเลยค่ะแฟนทางบ้าน ลองน้ำยำ อันนี้ if you want sweet นะ
Uh-huh.
อันนี้เขาจะเป็นน้ำปลาเคี่ยว
Yeah, not need to. No, it's okay.
แบบเคี่ยว เคี่ยวหวานนิดนึง ลองอันนี้ก่อน ม่วงเปรี้ยว อร่อยอ่ะ
Everything good.
เออ
Good, good. หมูกรอบ really good.
เฮ้ยกับข้าวอร่อยค่ะแฟนทางบ้าน
Chinese style, you remember in Chiang Mai where we go in the big Chinese restaurant.
เหรอ
They always have this sauce. You try?
เออใช่ซอสหวาน ลุงคิดบอกว่าหมูกรอบเขาอะซอสเนี้ยค่ะ
Mm-hmm.
เหมือนที่เราไปกินเป็นภัตตาคาร
Yeah, you cannot.
เอา
Cannot.
<laughs> ป้าไปซีคิดว่าเขาเป็นถ้วยเล็กที่ไหนได้มันเป็นถ้วยแบบติดกันอย่างนี้เลยค่ะก็พยายามดึงขึ้นเนี่ยก็ดึงไม่ได้ โอเค
Mm.
อันนี้ดองแครอทดอง
Carrot dog.
ขออนุญาต
ดองแบบเกาหลี
Wow.
ค่ะ อันนี้กุ้งผัดสตอค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
มีที่วางไหมคะ
ค่ะมีค่ะ <laughs> ส่วนอันนี้ค่ะกุ้งผัดสตอค่ะ
Oh, this is your กุ้ง yeah?
อือฮึกุ้งผัดสตอ เออ หมดแล้วเนาะ เพราะว่ารู้สึกจะสั่งเยอะเหลือเกิน
ยังไม่หมด
เอายังไม่หมดมีอะไรอีกอ่ะดูสั่งอะไรอีกอ่ะ
ไก่กรอบซอสมะนาว
อ๋อเออโห ห้าอย่างเลยเหรอ นึกว่าสี่
เหลือไก่ราดซอสมะนาวค่ะ
อือฮึ ใจค่ะแฟนบอกเหลือไก่อันนี้อะไรเปรี้ยวดิ บังเหรอไหมไม่บังเนี่ย
How you like the ต้มแซ่บ You try?
ยังไม่ได้ลองต้มแซ่บเลย ไปเดินมาเมื่อกี้ไทยเอ็ด little bit ก็เลยซัดแต่น้ำ
Oh.
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะเดินหน่อย
I want to play nine holes with you.
โอ้ลุงคิดบอกว่าอยากจะไปเล่นกอล์ฟ
Nine holes.
สัก9หลุม
No car.
แล้วก็ไม่ต้องใช้รถ พาไปค่ะ เดินเลย จะไหวละมั้ง ผัดแบบโบราณเลย กุ้งผัดสตอเนี่ยมีตะไคร้ซอยด้วย เดี๋ยวลอง หมูกรอบก่อน เหมือนภัตตาคารที่เชียงใหม่ที่เราชอบไปกินใกล้ๆเซ็นทรัลนะคะ ร้านภัตตาคารอาหารจีนเนี่ยลุงคิดจะชอบสั่งน้ำจิ้มก็จะเหนียวเหนียวดำเป็นน้ำจิ้มดำเหนียวเหนียวค่ะ เออใช่น้ำจิ้มเหมือนกันเลย ร้านนี้นะคะเขาจะมีอาหาร แบบ modern นะคะ ไทย จีน เวียดนาม
ฝรั่ง
ญี่ปุ่น ฝรั่ง จัดเลี้ยงได้นะคะที่นี่ แบบโทรมาจองได้ก็เข้าไปในเพจก็ได้ค่ะ ใน Google เราอะค่ะเขาจะเขียนว่า
แซ่บซอย 9
แซบซอย 9แซบซอย 9กองบิน 21
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนอะ
อยู่ยูบาร์
ใช่ไหมคะ มันอยู่บนบ่อนไก่อะไรน่ะ
แต่ก่อนแต่อยู่ยูบาร์ค่ะ
อืม เพราะว่า แฟนหาทางมาเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะปิดถาวรแล้ว
ใช่ค่ะยูบาร์ปิดแล้วค่ะ
ก็เลยโทรศัพท์เขาบอกว่าย้ายมาที่นี่
ค่ะ เรารับจัดเลี้ยงจัดงานด้วยนะคะ
รับจัดเลี้ยงจัดงานด้วยนะคะ ในสถานที่หรือว่านอก
ในนี้ก็ได้แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นภาพแบบสั่งอาหารให้ทำไป
ในนี้ ไปส่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ มีทั้ง outdoor indoor ทั้งในห้องแอร์และห้องธรรมดานะคะ เลือกนั่งได้เลย
ห้องแอร์เราก็จะมีตรงนี้แล้วก็เดินไปตรงนั้นแล้วก็ข้างบน
โอ้ข้างบนด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อข้างบนที่เราจอดรถอะข้างบนนี่นะนั้นก็ใช่ร้านเขตร้านอาหารเหมือนกัน
ใช่ค่ะสี เทาๆนะคะ เป็นห้องค่ะ
อ๋อ เป็นห้อง
ใช่ค่ะ
อันนั้นส่วนตัวเลย
ห้องใหญ่ค่ะ
โอ้ห้องใหญ่เลย
รับได้ประมาณ70
โอ้ห้องใหญ่นั้นเกือบ70คนค่ะรับได้ อย่างมาสัมมนามาประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
พามากินที่นี่ได้เขามีห้องรับรองใหญ่เลย เดี๋ยวป้าเปซี่จะลองต้มแซ่บหมูตุ๋นดูค่ะ เห็นลุงคิดบอกว่าอร่อยอร่อย เพราะหมูมันนุ่มเขาบอกอย่างเงี้ยแล้วตุ๋นนุ่มมาก
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะมาแล้วค่ะไก่ซอสมะนาวลุงคิดค่ะ
ไก่ราดซอสมะนาวหนูจะวางได้ตรงไหน
ได้ค่ะ โอ้มีที่วางไหมนะคริสนี่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ โอเค
วางตรงนี้
เดี๋ยวหลบ เอานี่หลบก่อน มีที่วางอ๋อมี
No, you
โอเคโอเคค่ะเมื่อกี้มีที่วาง มีที่วางอยู่ค่ะ ป้าเพชชี่จะชิมนี้ก่อนค่ะ หมูตุ๋นนะคะ
Mm.
แต่อร่อยเนาะ
Mm.
หมูตุ๋นแล้วก็มาทำเป็นต้มแซ่บอะค่ะ หอมสมุนไพรอะ
Have holapa inside.
เหรอเห รอ
I think it's holapa.
คิดบอกมีโหระพาเลย
Right?
เนี่ยเหมือนโหระพาค่ะใบ
Yeah.
อันนี้ไม่ใช่โหระพาโหระพาหรือเปล่าคะเนี่ย ใบโหระพาปะคะ
โหระพาค่ะ
อ๋อมันคิดเก่งอะ
โหระพาค่ะ
Good.
โหเก่ง
ที่มากับไก่ราดซอสมะนาวจะเป็นใบคะน้าค่ะ
โอ้อันนี้ใบคะน้าทอดกรอบอ๋อ
ใช่ ใช่
อันนี้มากับไก่ราดซอสอ่ะเขียวๆเมื่อกี้ที่ป้าไปซี่ให้ดูค่ะไก่ราดซอสอ่ะ นี่ค่ะ เขียวๆนะคะที่เขาซอยนะคะ เป็นคะน้าใบคะน้าค่ะแล้วไปทอดกรอบค่ะ อร่อยไหม
It's good.
What you like number one?
Hard question.
เมื่อกี้บอกว่ายากมากที่จะตอบ
I can clock. This is good. This is good.
ปลาก็อร่อย
Cannot say.
หมูก็อร่อยต้มก็อร่อย
Don't say about it's good.
อ๋อ
Don't ask me so questions.
<laughs> ก็บอกว่า <laughs> อย่าถามคำถามยากค่ะตอบยากค่ะ อันนี้ป้ายังซี่ยังไม่ได้ลองเลยค่ะเดี๋ยวต้องลองแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กุ้งผัดสตอเนี่ยต้องลองละ กุ้งผัดสตอ อร่อยเนาะจะทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ
Good, good.
อร่อยค่ะ
Can easily recommend.
อืม Thank you นะคริส
You're welcome.
Thank you. ไม่รู้จะกินอะไร
How your chicken? How's yourกุ้ง
อร่อย
Good.
ข้าวผัดแบบโบราณ
Spicy a little bit.
อือฮึข้าวผัดแบบโบราณแบบว่า เออ
Oh no, have this.
มีสตอ
Oh.
แล้วก็มีตะไคร้กลาสเลมอน มีตะไคร้น่าจะมีกะปิด้วยค่ะ อร่อย เอาปลาอีกไหมตรงนี้ไม่มี ก้าง
No, thanks.
ไม่เอาแล้วมั้ง
I have enough with my.
อ๋อ
This is the head.
ใช่
Oh yeah.
ปลากระพง ก็กินเสร็จแล้วนะคะแฟนทางบ้านร้านก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะห้องน้ำนะคะ เนี่ยตรงไม้ระแนงนะคะน้ำตาลน้ำตาลนี่ค่ะ สะอาดสะอ้านดีค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องเหมือนกันนะคะห้องรับรองรับได้ประมาณ70กว่าคนนะคะในข้างบนนะคะ ก็ นี่ค่ะเดี๋ยวป้าเพรชชี่กับลุงคริสก็จะกลับก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ bye bye